อ่ะเบนซ์
อะไรนะ ขอเป็นเพลงที่กำลัง
กับโบ๊ทมาครับ
วัยรุ่นเลยฮะนกเขาคูรักครับผม
บ้านั่นมันเพลงเก่าไปแล้วเก่าไป
ฮะ อ้าวไม่ใช่เหรอฮะเห็นบอกว่ารีเวฟนกเขาคูรัก
อ่า อันนั้นน้องก็ร้องไม่ได้นะฮะ
เอาเลยครับมาสักหนึ่งเพลงจัดมาครับ
ครับผม
เอาเป็นแค่ท่อนฮุกก็พอเนาะ
ท่อนฮุกท่อนฮุก
ท่อนฮุกท่อนฮุก
หนึ่งสอง
ได้ไหมนะแป๊บหนึ่งให้เวลานึกนิดนึงฮะ
หนึ่งคิดก่อน
ได้ไหมฮะ
โอเคครับมาเลยครับ โอเคครับ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
จบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเพลงนกเขาคูรักใช่ไหมฮะ